เพิ่งลงเมื่อวานนี่ครับ
แม่นบ่แต่ว่าตอนนี้
ผมไปตัดลงเลยครับ
ยอดเท่าไหร่แล้วคน
ทนายเอทางหา
ครับเพิ่นก็เลยว่าอยากได้เพลงให้บอสโจ
อ่า
ที่จริงน่ะผมเป็นลางสังหรณ์แล้วครับรู้สึกว่าที่เพิ่น add มาหาผมนี่ผมว่าโอ้จะว่าสิวาสนาสิได้เขียนเพลงให้บอสโจเด้อผมว่าแต่ผมไม่ได้คิดว่าจะเป็นเพลงกันเพลงซ่าเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นหมอลำเมื่อนั้นผมไปกรีดยางครับก็เลย ตื่นยามมื้อเช้ามาช่วงบ่ายๆหรือช่วงแลงๆเนี่ยนะครับ ไอ้ทนายเอเพิ่นก็เลยโทรหาผมว่าบอสโจอยากได้เพลงประมาณนี้ประมาณกินไอแดงอาจารย์ศักดิ์ภูเวียงนะครับ
ครับ
ผมก็เลยว่า
แม่นคักๆเลยที่เฮารัก
เพิ่นก็เลยว่าขอซื้อเพลงให้อ้ายก่อนได้บ่เพิ่นเลยว่าอย่างนี้
และมาจากไหนเพลงซื้อเพลงนี้
บัดนี้พอบอกจบแล้ว ผมก็เลยนั่งคิดก่อนผมเลยว่า ที่แรกผมว่าเอาเพลงกัน ผมว่าเอาแบบมันผู้สาวอกหักเอ้ยผู้บ่าวอกหักไปงานแต่งผู้สาวก็เลยคิดได้ว่ายืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
ครับ โอ้
นี่
ที่มาของซื้อเพลงครับ
ผมเลยส่งชื่อให้เพิ่นผมเลยว่าเอาชื่อนี่แหละเนาะ
<laughs>
เขียนเลย
โอ้อยู่นี่อาจารย์แต่งชื่อเพลงก่อนแต่งเพลงมันติเดี๋ยวนี้
แม่นครับ
ยากแฮงเด้ตั้ง
เด็ดอีกแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ชื่อเพลงที่ฟังแล้วแบบว่ามันสะดุดหูไหมครับ
ยากยากอีหลีเด้ ครับ
ผมก็ไล่เบิ่งใน YouTube ก่อนเนี่ย
แค่ซื้อเพลงกับอันนี้
มันสิซ้ำผู้ใดบ่น้อซ้ำผู้ใดบ่น้อ
บ่มีบ่ บ่มี บ่มี
เราซื้อเพลงกับสรุปแล้ว
ผมเห็นคือกัน
เออ
สูตรเดียวกันครับคันสิแต่งเพลง
ผมไล่เบิ่งผมหยันไปซ้ำชื่อเพิ่นน่ะไล่เบิ่ง บ่มีเอาขอชื่อนี่แหละผมได้บอกพี่เอนะครับว่ายืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายครับ
แต่งโดนบันไดครับพี่ตะเพลงนี้
มื้อหนึ่ง
มือเดียว
มือเดียว
เวลาแต่งเนี่ย
เพราะว่างานด่วนไหมครับ
<laughs> งานด่วนครับ
คนที่เอาตอนนี้แหละนอกผมก็เขียนในเมืองเทละทอนแต่ว่าพีเอเพิ่นก็ปรับซอยนะค
งานไฟใหม่งานไฟใหม่
<laughs> ครับ
รับเพิ่นปรับเพิ่นใส่คำซอยก็กลายมาเป็นเพลงนี้
เออ
โอ้เด็ดเลย
เข้าปากบอสโจพอดีครับ
มือเดียวถือว่าเร็วแฮงเด้โปรเจกต์
บอกง่ายซะอาจารย์ผมฟังแล้ว
ครับ
มันส่งให้ผมฟังแล้ว
เมื่อวาน
เด็ดครับ
ขึ้นมาแรกๆขึ้นฮอดพ่อน่ะ
เด็ดเลยตั้งแต่คำแรกขึ้นมาคือว่าไอ
<laughs> อาจารย์ศักดิ์ผู้เวียง
อาจารย์ตันเฟี้ยงแดงนี่ก่อนแม่นคือ
ครับ
ลอยมาเลย
ตามคอนเซปต์เลย ตอนผมทักถามบอส บอสตั้งใจเฮ็ดให้ออกมาจังซี่แม่นบ่นี่
แม่นขึ้นฮอดเพิ่น
แม่น ตามคอนเซปต์เลยคิดฮอดเพิ่น
เราสั่งเอาเลยแล้วว่าไอ้ตั้งจังไอ้สั่ง
<laughs> เป็นงานสั่งเขียนเนาะครับตอนนี้เนาะเป็นงานสั่งเขียนบ่แม่นงาน
ยอดเลยอาจารย์ถ่ายทอด
สั่งเอาสำนี
บ่แม่น
มาดี
ผมตอนแรกผมตะลึงแน่นอนผมแบบตกใจไหมเอ้ยบอสโจมาให้ผมเขียนให้ว้าผมคือสิได้เขียนเพลงให้เพิ่นผมดีใจแล้ว
แต่ปกตินะครับปกติคันงานแบบนี้เฮาสิฮู้กันเนาะว่างานสั่งเขียนมันกดดันกว่างานโพสต์ขายเด้
แม่นครับยากครับยาก
เข้าใจผมแม่นมันกดดันกว่างานโพสต์ขายเด้เพราะว่าเขาเป็นคนตั้งโจทย์มา
แม่นครับยาก
แต่ว่างานตาม feel คือเฮาเขียนลงไปแล้วแล้วเฮาโพสต์ขาย เหลือแต่นายห้างเพิ่นสิมาพ้อแต่นี่เขาตั้งให้เฮาแหม แล้วเฮาต้องมาเฮ็ดตามเขากดดันให้ครับ แต่ถือว่าสุดยอดผม
สุดยอดครับอาจารย์เอาฝากอาจารย์ฝากผลงานให้เขาติดตามในทางไหนครับติดตามผลงานอาจารย์ในทางไหน
มั่นใจ
ฝากเลยนะครับช่อง TikTok ครับตะมิสเตอร์แคนแล้วก็ช่อง YouTube บาเบิ้งสตูดิโอครับ
ครับ
แม่นครับเป็นช่องผลงานของผมครับแล้วก็ฝากเพลงใหม่บอสโจนั่นเด้อครับเด้อยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายรับรอง่
นี่ นี
เบื้องเหล่าเนี่ยครับ
มาแรงแท้เพลง
นี่อ้วนครับเรื่องเราเนี่ย
มาแรงผมเอามาแรงเพลงนี้
มาแรงแท้เพลง
เอาเฟซบุ๊กมีบ่อาจารย์เฟซบุ๊ก
Facebook ตะมิสเตอร์แคนครับ
ครับ
นี่ตามชื่ออาจารย์เลยนะครับพี่น้องครับไปติดตามกัน
ติดตามผลงานเราเด็ก
ก็ฝากติดตามผลงานเพลงพี่ไส้ผมนำกันแล้วกันบ่ว่าสิเป็นผู้บ่าวลูกตีด
นี่
ธรรมดาแต่ว่าพิเศษ
นี่
บัก40ของพี่ก้องห้วยไร่ลงไปล่าสุดนะครับช่วง2อาทิตย์ก่อน
2 อาทิตย์
แล้วก็ สาวลำดวนครับ ผลงานเพลงของ พี่เกมจุลโหรันนะครับ นี่ผมติดตามนะเราจากกันนะ
ขอบคุณหลายๆ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
และ
ครับ
ปังๆดังๆครับ
ครับ
ครับ
ปังดังๆครับอาจารย์
มาครับ หลังจากนี้เขาสิได้
ซอยจุ
<laughs> เดี๋ยวไปเอาไอ้
สมควรแก่เวลา
เขาต้อง ถือให้น้องนะน้องสิไปเอาถ้วยโฟมก่อน
ก็เข้ามา
ถือค่อยๆเด้อมันสั่นจังหน่อย
ให้งานไปนำกว่า
บ่ถืออยู่นี่แหละบอกกันน้องสิไปเอาถ้วยโฟมก่อน
บ่ได้
โหดโคตร
เดี๋ยวเราไปเอาถ้วยโฟมก่อน
10 บาท10 บาท
5 บาท
เอา5 บาทได้3 อันหนึ่งเนาะ
3 อันเมื่อละ
ข้าวเหนียวมานำเด้อ
ฮะ
ข้าวเหนียวมานำ
จัดการเลยครับอาจารย์ สุดยอดเลยครับ โปรโมทช่วยกันตัวเฮา
ม่วนม่วนแต่ว่าม่วนอีหลี ม่วนอีหลี
เพิ่นตั้งใจเฮ็ดให้เป็นแดงกินไอ้แดงจิตรกรนะครับ
ครับ แม่นครับ
ผมว่า
แล้วดนตรีเราให้เล่นดนตรีเราให้เล่นเสียงคักอีกบัดนี้
แม่น
แม่นครับ
ดนตรีนี่โยนกันอยู่ซ่าๆเล่นเล่นเอารถ
นี่ละ ผู้ cover ต่อจากบอสโจ
แม่นครับนี่เราต้องเป็นเล่าเลยนะครับ
นี่แหละครับ
ครับ
เสียงนี่บ้าในการเลย
สามมือผู้นี้ก็โทรมา สามมือแกะมาลองให้อายฟังเด้อแล้วเปล่าครับ
เอาเปล่าสิ
เปล่าอยากให้ลองให้ฟัง โอ้ตอนนั้นนอนดีๆครับบอสนั่นดอกตายังบ่ทันนอน
แล้วผมมานอน
ผมนอนจะนอนยามใดดีเดี๋ยวนี้บอสเลย คักอีหลี นี่นะครับฝากพี่น้องติดตามผลงานนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ตรวจเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วน้องซาลา
มา
โอ
ได้เว้ลาขอโทษครับ
จัดซอยเจ็ด
โอ้ย
โอ้ยพอควบบ่นี่
บ่กลัวได้นี่
ผักบัว
โอ้เอาเด็ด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 
อันนี้ทั้งร้าน
เดี๋ยว
คุณเด้
เก็บถุงกันหน่อยกันเด้อ
โอเคน้ำจิ้ม
ยานมันบ่มีหมอง
นะแก้ว
แจวลุแจวไม่พร้อม อันนี้ยานมันจางบ่พี่ พี่แจวมันจางเนาะ
ได้เอาว่าเพื่อน
มีอยู่มีอยู่ปลาเขามีอยู่
เดี๋ยวขออนุญาตครับพี่น้องครับจากนาทีนั่นไอ้
หานาทีกว่า
โอเคอีก3 นาทีครับพี่น้องครับขออนุญาตวัดคำครับ มื้อนี้ไอ้ไส้เอามาฝากเขาต้อง จักหน่อยแหน่จักโลนี่ เอามาหลาย
เขาแถม
แถมบ่
แม่น
คือแถมหลาย เปิดไหม
ให้ข่อยแล่นลงไปในฉากจักสองสามฉากเด้อบอสเด้อ ให้ผมแล่นลงไปในนั้นเพราะอะไรผมเลยติดตามนะครับ
เดี๋ยวเจ้าของสิได้อันนี้อยู่ดอก
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้
เสียง
เบิ่ง
เต็มเลยละ
คนคิงผมลุกเลย
คนคิง
เบิ่งตาบ่นอน
เอาบ่นอน จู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 ก่อนจูจูก่อนโปรเจกต์
เบิ่งไอ้เบิ่ง
โปรเจกต์รับจูจู
กูล่ะจะเบิ่งแล้วติวข่อยเบิดมือเบิดขึ้น เบิ่งเอานะ
ติว
กูล่ะดนตรีเสร็จส่งมา
ผู้สิได้ร่วม cover ผมก็น่าคาดว่าน่าสิเป็น ผู้นี้แหละครับที่เหมาะอีกคนหนึ่งสำหรับเพลงนี้เลย
เขามองมาอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วไหม
และหนานอกจากหนาอาจารย์ซักหนาอาจารย์แดงมาแล้วกันหนาผู้นี้ละลอยมาน้ำกลนี่นะ
ขึ้นย่ำเลย
ขึ้นดึกอยู่ครับพี่
เดี๋ยวไอ้มาเด้อ เอาไปเติมน้ำมันครับเดี๋ยว
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวยังพอกันครับ
สตาร์ทรถไปให้ลูกนอน
โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเข้าสิมา เดี๋ยวน้องเมียนถ่า
กินเลยกินเลย
กินเลยบ่
กินเลย
โอเคครับโอเคครับ
กินเลย ซื้อมาฝาก
แล้วจะเอาขึ้นมาหนิหรือไง
เอาไว้เลย
ไม่น้องจะเอาไว้ใส่
เอาไว้คั่วก็ได้ได้
น้อง
เอาขึ้นไปเลยคนที่เสียเอามีดเข้าไปได้เบิ่งหมอลำเนาะ
อุ้ย
เอาไว้คั่วก็ได้
อ๋อไว้โอเค โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สวัสดีสักก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตบาดค่ำครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับผลงานเพลงใหม่ของบอสโจครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอายครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต ฮะ โอ้นี่ละธรรมดาให้คนท่วง ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีสักก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำพูน Official สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายกินซอยจุกันครับพี่น้อง
เอาไปปล่อยสายไงเหรอที่พะนะ